ยี่สิบห้า ปี อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะทำร้านกาแฟ คติประจำใจทุกก้าวที่เดินคือโอกาสเติบโตค่ะ
ครับสวยงามมากนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งนะครับชุมชนบ้านผือนอกสามผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ น้องฟ้านะครับ สาวงามหมายเลขสองครับ นางสาวประภัสราร่มโพทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องครีม
สวยมากนะคะ ลูกๆ น้องๆ สวยจริงๆค่ะ
ครับ พิธีกรก็สวยเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเราให้เดินโชว์ตัวนะครับรอบแรกนะครับกรรมการเก็บคะแนนเต็มที่ครับหมายเลขสองครับนางสาวประภัสราร่ม ทำงานที่ธนาคารออมสิน ครับสวยงามมากนะครับหมายเลขสองนะครับน้องครีมนะครับ
ค่ะมาในชุดเหลืองทองนะคะ บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับคงไว้ซึ่งความงดงามของนางนพมาศนะครับสาวไทยนะครับ
ค่ะ ลีลาท่าทางนะคะ สมกับเป็นหญิงไทยนะคะ โลกทั้งใบ ให้นายคนเดียวไหม <laughs> โอ้สวยมากเลยทุกๆท่านเลยนะคะ
ตะลึงจนพิธีกรพูดไม่ออกเลย
ตะลึงมากเลยค่ะ
น้องครีมนะครับ
ดอกไม้เรายังรับอยู่นะก่อนนะคะ
ครับสาวงามผู้เข้าประกวดนางนพมาศหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่นางสาวณัฐชนิดา ลาดี ชื่อเล่นชื่อน้องมิ้น ชุมชนบ้านหัวคูสองผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ จบการศึกษาสาขาครุศาสตร์ คติประจำใจ ทุกวันคือโอกาส ความใฝ่ฝันในอนาคต อยากเป็นคนรวยนะครับ น้องมิ้นนะครับนางสาวณัฐชนิดา ลาดีครับ จากชุมชนบ้านหัวคูสองส่งเข้าประกวด
น้องมาในชุดสีเขียวอ่อนนะคะ สีเหลืองทองเขียวอ่อนด้วยนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์นะคะ ต่อไปหมายเลขห้า นางสาวจิตติประภาแพงน้อย หรือชื่อเล่นว่าน้องเลมอนนะคะ ชุมชนบ้านศรีสะอาด หมู่สิบนะคะ ส่งเข้าประกวด สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม อายุ สิบหก ปี จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานีค่ะ วันนี้น้องก็มาห่มสบายสีเหลืองทองนะคะ ผ้าถุงออกสีแดงกล่ำนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ รอรับแสงอรุณ
ชุมชนบ้านทอนใหม่หมู่สิบสองส่งเข้าประกวด สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสอง กิโลกรัม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันทำงานที่ร้านขายส้มตำ กับสาวงามผู้เข้าประกวดนางนพมาศ ท่านต่อไปครับหมายเลขแปด เป็นคุณครูเหมือนพิธีกรทั้งสองคนนะครับ
ใช่นะคะ หายากมากนะคะ
ชุดชุดที่น้องสวมใส่เป็นชุดอะไรครับ
เด็กทุกวันนี้นะคะ ที่จะอยากจะมาเป็นคุณครูนี่หายากมากเลยนะคะ
ครับ ร้อยละสองร้อยละสามเท่านั้นนะครับ
ซึ่งน้องก็มีความใฝ่ฝันใช่ น้องนะคะสวมชุดสีน้ำเงินนะคะ มีความมั่นคงเข้มแข็งมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนที่ เรียบร้อยนะคะ แต่แฝงด้วยความเข้มแข็งนะคะ
น้องปีใหม่นะครับ
ค่ะทุกคน จะสวย แบบมีคุณค่าเฉพาะของตัวเองนะคะ ดูลักษณะท่าทางของแต่ละท่านแต่ละสาวงามแล้ว เราก็ เป็นคนที่ช่วยลุ้นนะคะ กรรมการอีกอีกแรงใจหนึ่งให้กับกรรมการนะคะ เพราะว่า น้องปีนี้มีแต่คนสวยๆนะคะ ทุกคนมีประสบการณ์ มีความชำนาญ มีความสามารถพิเศษกันทุกคนนะคะ ขึ้นเวทีวันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายนะคะ ต้องเป็นคนที่สู้และกล้าที่สุด สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีความสามารถนะคะ
ครับมีความมั่นใจด้วยนะครับ ครับน้องปีใหม่นะครับยังอยู่ในวัยเรียนนะครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานีเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ ครับรักใครเชียร์ใครครับเตรียมช่อดอกไม้ไว้เลยนะครับ
เตรียมเลยนะคะ
ครับเตรียมไว้เลยนะครับ
ที่จำหน่ายดอกไม้ของเราก็มีแต่ผู้ที่กิตติมศักดิ์ทั้งนั้นเลยนะคะก้าวขาเข้าไปหาท่านแล้วท่านก็จะยิ้มให้ทุกคนด้วยนะคะ แต่คนสวยๆค่ะผู้ขายดอกไม้ก็สวยเหมือนกันไม่แพ้ผู้ประกวดค่ะ
มองดูหน้าดูตาแล้วมีแต่คุ้นๆหน้าทั้งนั้นเลยนะครับ
หมายเลขเก้านางสาวปฏิตามณีจันทร์หรือว่าน้องคุกกี้นะคะชุมชนบ้านหัวคูหนึ่ง
ครับผู้เข้าประกวดนางนพมาศหมายเลขสิบ นางสาวปนัดดาทองเพชร ชื่อเล่นน้องนิดหน่อยนะครับ น้องนิดหน่อย ชุมชนบ้านทอนนะครับ ครับสวยงามครับ
สวยค่ะ
อาจารย์อีท
น้องมาในชุดสีทองห่มสบายสีทองนะคะ